อยู่ตังบนนี่พอลงไปนี่งามกว่านะ นี่เห็นสายน้ำได้ชัดดีเนาะ จริงๆแล้วเปิ้นห้ามเข้าเขตป่าแล้วนะครับตอนเนี้ย คืออาจจะเดินได้ถึงแถวเนี้ยแหละ ถ้าไผ่เข้าเขตป่าเนี่ยจะมีพฤติกรรมน่าสงสัยทันที <laughs> ว่าแอบเผาป่าหรือเปล่าเนาะ พอแล้วเนาะ มันจะแช่ตัวมันนี่ก็บ่ได้นะมันแดดมันฮ้อนอยู่น้ำแต่เย็นนะ เออนักท่องเที่ยวขึ้นมาอยู่แล้วว่ะ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาอยู่นะ ไม่รู้เขาจะไปหาแช่ตรงไหนนะ เออ แค่นี้แล้วเนาะ ใครมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อแม่พี่น้องเด้อ ตกโป่งน้ำดังครับ ตำบลแม่สูนอำเภอฝางเนาะ บรรยากาศมันแห้งแล้งนี่เนาะ ภูเขาแถวนี้ก็ แห้งแล้งกริบเลย เออ เดี๋ยวจะให้มาดูไอ้ร่องรอยน้ำป่า เนี่ย
มีน้ำเยอะนะ
ให้ให้ดูร่องรอยน้ำป่า นี่เลยเสาตรงนี้ พังหมดพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับ ปีอะไรก็ไม่แน่ชัดนะ ผมก็ลืมไปละประมาณ สองสามปีก่อนเนี่ยแหละ หรือไม่ก็อาจจะเกินกว่านั้น เนี่ย โดนน้ำป่าซัดหมดเลยพังหมดเลยเนี่ยตรงนี้ ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะน้ำป่าครับ มันพังหมดเลยมันก็เลยไม่มีการซ่อมแซมเกิดขึ้น สำหรับน้ำตกโป่งน้ำดังนะครับ ใครที่อยากทราบว่าน้ำตกโป่งน้ำดังเป็นแบบไหนในอดีตก็ลองพิมพ์ใน Google Chrome แล้วเซิร์ชดูรูปดูนะฮะ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมาแนะนำสถานที่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้น้ำตกโป่งน้ำดังตำบลแม่สูนอำเภอฝางก็ลองมาเที่ยวมาแช่น้ำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สายน้ำมันดีครับขนาดหน้าแล้งยังขนาดนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะ เอาโอเคจบคลิป ก่อน <laughs> เออ
สวยมากค่ะ
สวยมากก็
สวยมาก
โอ้ย